การทำความสะอาดที่สูงยากไหม ไม้ถูพื้นกำจัดฝุ่นทรงดอกทานตะวันรุ่นขายฮิต ทำความสะอาดได้ง่ายมาก งานที่คนอื่นทำใน 3 ชั่วโมง ฉันทำได้ในครึ่งชั่วโมง ขนละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ ดังนั้นถูพื้นได้สะอาดมาก น้ำหนักเบามาก คุณจะไม่เหนื่อยมือหลังจากใช้งานตลอดบ่าย ดูดซับน้ำได้ดี ใช้ได้ทั้งเปียกและแห้ง ไม่ว่าจะเช็ดไฟเพดานช่องว่างหรือเครื่องปรับอากาศ หรือเครื่องดูดควันครัว คุณสามารถเช็ดเพดานได้ด้วย ไม่ต้องแบกบันไดเพื่อทำความสะอาดอีกต่อไป สะดวกจริงๆ ตู้ติดเพดานที่บ้านสามารถทำความสะอาดได้โดยไม่ทิ้งรอยน้ำไว้ทุกที่ที่เอื้อมไม่ถึง วัสดุขนแกะปะการังนุ่มและทำความสะอาดง่าย ขายโดยตรงจากโรงงาน ขายโดยตรงจากโรงงาน เพื่อนๆที่ซื้อแล้วอย่าเพิ่งสั่งซื้อก่อนนะ ให้โอกาสแก่คนอื่นเถอะ